สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชชาภางามศิริศักดิ์หรือเรียกน้องมินิคนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือความสดใสก็ได้ค่ะ วันนี้น้องมินิจะชวน เอฟ ซี ทุกท่าน มาสัมผัสเที่ยวชุมชนยนต์วิถีที่นี่เกาะละอีแท่น บ้านน้องมินิกันค่ะ ไปกันเลย
อันดับแรกขอไปไหว้หลวงพ่อวัดละขิงในโบสถ์ก่อน และไปเลี้ยงปลาหน้าวัดและจะพาท่านไปจุดท่องเที่ยวแรกกันเลย
ถึงแล้วค่ะ ที่นี่มาดิคาเฟ่ สถานที่บริการอยู่ด้านใน เข้าไปชมกันเลย
มาดิคาเฟ่เป็นร้านอาหารติดริมแม่น้ำท่าจีน มีทั้งกาแฟและอาหารมังสวิรัติไว้ต้อนรับท่านมากมาย
จุดนี้เป็นพิพิธภัณฑ์วิถีชีวิต ชุมชนคลองผีเสื้อ ที่นี่มีเครื่องมือการเกษตรและของเก่าโบราณมากมายเลยค่ะ
จุดนี้จะมีคุณปู่พนมศรีสนิทคอยให้ความรู้กับผู้ที่มาเยือนค่ะ เดินมาเจอร้านอาหารตามสั่ง ขอนั่งกินก๋วยเตี๋ยวสักหน่อย ที่นี่เขามีรสชาติอร่อยแถมราคาไม่แพงอีกด้วย
ที่นี่อารามไทเสวียนก้วน หนึ่งเดียวในประเทศไทย เป็นที่สองของโลกใบนี้ สายมูต้องเข้าแล้วนะคะ
อารามไท่เสวียนก้วน อาณาจักรของลัทธิเต๋าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย นอกจากที่เมืองจีนก็มีเพียงที่นี่ให้สักการะเท่านั้น
เที่ยวจบสามารถนอนพักได้ แต่ไม่ใช่บ้านของน้องมินินะคะ เป็นบ้านสวนบางเตยโฮมสเตย์ค่ะ
บ้านสวนบางเตยโฮมสเตย์ ตั้งตรงข้ามตลาดน้ำดอนหวาย เป็นโฮมสเตย์ที่มีจัดเลี้ยง จัดประชุม และจัดงานพิธีมงคลต่างๆ โดยออแกไนซ์มืออาชีพ
วัดทรงคนองเป็นวัดเก่าแก่โบราณมีอายุมามากกว่า สามร้อย ปี และเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในชุมชนเกาะลัดอีแท่น
อีกจุดจุดหนึ่งที่จะไม่กล่าวถึงเสียไม่ได้ นั่นก็คือ ไร่แสนรักสถานที่ปลูกพืชเกษตรอินทรีย์ มีรางวัลไอโฟมเป็นประกัน มีศูนย์อาหารอยู่ด้านหน้า แล้วมาเที่ยวชมกันนะคะ เที่ยวชุมชน ยลวิถี ที่นี่เกาะลัดอีแท่น